สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องลัดดาชาแนลนะคะงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นที่จับตามองมาแรงกับเลขนี้มากเลยนะคะ เลขลุงตู่เปิดมอเตอร์เวย์โคราชค่ะ ทั้งเลขฮอแล้วก็เลขรถนะคะ และเลขลับวงในแอดนางฟ้าแอดชายกูล พอพลวโรด้วยนะคะ และอีกหลายสำนักหลายแนวทางนะคะ ก่อนจะเข้าไปชมแนวทางฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆ คลิปเด็ดๆแบบนี้นะคะ เราไปชมแนวทางกันเลยค่ะ เรามาประเดิมแนวทางแรกกันที่แนวทางแอดนางฟ้านะคะ คู่โต๊ดบนและล่างค่ะ เลขเด่นนะคะ ห้า หก เจ็ด และ แปด นะคะ ห้า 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 หก ห้า เจ็ด หก ห้า หก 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 เจ็ด แปด ห้า แปด หก แล้วก็ แปด เจ็ด นะคะ แนวทางแอดนางฟ้าค่ะ เรามาต่อกันที่รัฐบาลวันที่ สิบหก เดือน สี่ หก สี่ เด่นที่ หนึ่ง นะคะ หนึ่ง สาม หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ ชุด สาม ตัวค่ะ สาม ห้า หนึ่ง สาม ห้า เก้า นะคะ หากชื่นชอบก็อย่าลืมจดและแคปไว้พิจารณานะคะท่านผู้ชม เรามาต่อกันเลยนะคะ สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ บนนะคะ วิ่งที่ หก ค่ะ ชุด สาม ตัว เจ็ด สอง หก เจ็ด สาม หก นะคะ สอง ตัวบนค่ะ สอง หก เน้นๆนะคะ สาม หก ตัวรองค่ะ เรามาต่อกันที่เลขล่างชุด สอง ตัวนะคะ เก้า ห้า หก หนึ่ง เน้นๆ หก ห้า สี่ ศูนย์ สรุปล่างเม็ดเดียวนะคะที่ สี่ศูนย์ นะคะ ขอขอบคุณแนวทางด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่สูตรใหม่เน้นล่างนะคะ ตัวเลขที่เด่น เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ชุด สอง ตัว เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง และ ศูนย์ สาม นะคะ สิบหก เมษายน หกสี่ โชคดี พอพลวโรนะคะ อีกหนึ่งแนวทางค่ะ ใจไม่นิ่งอย่าเล่นนะคะ เขาเขียนบอกชุดพิเศษยันจิ้งจกเรียกทรัพย์รับโชคนะคะ บนตรงๆให้เน้นๆนะคะ เก้า สี่ หก เก้า ห้า หก เก้าสี่หก เก้าห้าหก สามสี่หก สามห้าหก นะคะ ชุดสองตัวเน้นค่ะ สี่หก และห้าหก นะคะ เขาบอกว่าใจไม่นิ่งอย่าเล่นนะคะ ก็เก็บไว้พิจารณาดูนะคะท่านผู้ชม เรามาต่อกันที่อีกหนึ่งแนวทางนะคะ แค่แนวทางตามสูตรชอบก็จัดไปนะคะ วันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ หวยออกวันศุกร์นะคะ เด่นที่ หนึ่ง และ ศูนย์ บนและล่างนะคะ มาดูชุด สาม ตัวก่อนค่ะ สี่ศูนย์แปด สี่หนึ่งแปด สี่สองแปด ชุด สอง ตัวนะคะ ศูนย์แปด หนึ่งแปด สองแปด ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า และ ศูนย์หก ค่ะ มาต่อกันที่แอดชายกูลนะคะ ชุด สาม ตัว สอง หางค่ะ หนึ่งหนึ่งสาม สามเจ็ดห้า นะคะ หากชื่นชอบก็จัดก็จวดเลยนะคะท่านผู้ชม เรามาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์พิชัยนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าที่ เจ็ดศูนย์สอง โต๊ดนะคะ หวยออก สองเจ็ดศูนย์ ค่ะ เรามาตามงวดนี้เลยนะคะ ชุด สาม ตัวค่ะ เจ็ดหกหนึ่ง แปดสี่เจ็ด เก้าสี่หก สามหกแปด เก้าห้าแปด แปดห้าหนึ่ง นะคะ หนึ่งหกหก ห้าสี่หก แปดหกเจ็ด บนชุด สอง ตัวนะคะ หกหนึ่ง หกสี่ ห้าแปด ล่างนะคะ หกศูนย์ สี่ศูนย์ สี่เก้า นะคะ ขอขอบคุณแนวทางค่ะ หากถูกใจหรือโดนใจก็แคปหรือจดไว้นะคะท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ เรามาต่อกันที่เลขลับเฉพาะวงในนะคะ งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ บนและล่างนะคะ ชุด สอง ตัวเน้นๆ สี่หางนะคะ แปดห้า แปดหก เก้าห้า และ เก้าหก นะคะ เรามาต่อกันที่แอดเทพนะคะ ผิดถูกขออภัยด้วยนะคะ ชุด สาม ตัวค่ะ ห้าเก้าสาม ห้าสองสาม สองเก้าสาม ห้าเก้า เก้าสาม ห้าสาม สองสาม ห้าสอง และ สองเก้า นะคะ แอดก็นำมาเป็นแค่แนวทางให้ท่านผู้ชมพิจารณานะคะ หากถูกใจหรือโดนใจท่านผู้ชมก็อย่าลืมจดไว้นะคะ เรามาต่อกันที่ตัวเลขรอยอลอนะคะหนึ่งเก้าห้าค่ะตัวเลขนี้มาแรงนะคะท่านผู้ชม เก้าห้าสอง ห้าสอง หนึ่งเก้า และเก้าห้านะคะอย่าพลาดนะคะขอให้พระองค์ทรงพระเจริญค่ะ เรามาต่อกันที่เลขนายกลุงตู่นะคะลุงตู่เปิด ทางมอเตอร์เวย์ที่โคราชนะคะมีทั้งเลขฮอและรถตู้ที่ลุงตู่นั่งไปนะคะ เลขฮอก็คือสามสี่ศูนย์สี่ส่วนเลขตู้รถตู้ที่นั่งไปนะคะหนึ่ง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  สี่ตัวค่ะ ตัดเป็นชุดสามตัวนะคะหนึ่งหนึ่งหนึ่ง สามสี่ศูนย์ สี่ศูนย์สี่ เจ็ดสี่หก ชุดสองตัวค่ะสี่หนึ่ง หกห้า และหกศูนย์นะคะห้ามพลาดนะคะท่านผู้ชมเลขนี้ต้องมีเฮแน่นอนนะคะ ท่านนายกอาจจะให้ของขวัญปีใหม่ประชาชนโควิดรอบที่สามก็ได้นะคะ อย่าลืมจดหรือแคปหน้าจอไว้นะคะจะได้ไม่พลาดตัวเลขแบบนี้ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่แบ่งปันแนวทางมาให้แอดนะคะและก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาชมแนวทางใหม่ๆของแอดนะคะแล้วพบกันใหม่แนวทางเด็ดๆแบบนี้สวัสดีค่ะ